สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบิร์ดยกเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่ที่แตงโมเคารพรักมาก ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดพี่ออสเชียงใหม่ผู้มีพระคุณแตงโมให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันมาตลอดได้จัดปาร์ตี้ฉลองกันเล็กๆเฉพาะคนสนิทเท่านั้นและปีนี้พิเศษสุดๆเพราะเบิร์ดได้มาพร้อมเค้กก้อนโตขอเป็นตัวแทนแตงโมร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งปกติทุกปีแตงโมจะต้องมางานพร้อมได้กล่าวคำอวยพรผู้มีพระคุณคนนี้ว่าขอให้มีความสุขมากๆขอให้มีรักดีหรือเรื่องราวดีๆตลอดไปนอกจากนี้ยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักคุณเบิร์ดยังร่วมร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์จนหลายคนแอบกลั้นความรู้สึกไว้ไม่อยู่ทีเดียวล่าสุดคุณเบิร์ดยกเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์พี่ออสเชียงใหม่ผู้ใหญ่ที่แตงโมเคารพรักมากๆอีกคนและเป็นเพื่อนสนิทของพี่เอสุภชัยเพราะในทุกๆปีแตงโมจะต้องมางานวันเกิดพี่ออสและในปีนี้เบิร์ดเปรียบเสมือนตัวแทนของแตงโมมาร่วมงานวันนี้งานนี้คุณเบิร์ดยังร่วมร้องเพลงจากไปจนนิรันดร์เล่นเอาแต่ละคนนั้นเก็บอาการไม่อยู่กันเป็นแถวๆด้วยความคิดถึงแตงโมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ